สี่เท้ายังบนถนนไม่เคยกลัวทางฟ้าและฝนต้องอดทน ไม่ทนก็อดตาย เศษอาหารในจานตรงนั้นจะป้อนหรือโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายเพราะตายผ่านวัน สี่เท้ายังบนถนนไม่เคยกลัวทางฟ้าและฝนต้องอดทน ไม่ทนก็อดตาย เศษอาหารในจานตรงนั้นจะป้อนหรือโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายเพราะตายผ่านวัน ทั้งหมดนี้ ก็เพราะเธอ ไอ้มนุษย์ผู้ประเสริฐ